สวัสดีค่ะ พบกับสุอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สุก็อยู่ที่เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็จะมาพามาดูในส่วนของรถสภาพสวยๆ ของ Honda Accord 1.5 EL Turbo ได้เป็นรถปี 2019 เลขไมล์แตะถนนไปเพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้น เดี๋ยวสุจะพาไปดูสภาพโดยรวมกันก่อนไปค่ะ ด้านหน้านะคะได้มาแบบไฟ LED แบบไฟ Daytime Running Light เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นในส่วนของโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลย สภาพโดยรวมคันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะคะ เป็นรถ Honda Accord ปี 2019 ที่จะบอกว่าเป็นรถสำหรับผู้บริหารจริงๆนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อแม็กสังเกตเลยค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะ สภาพเดิมๆติดมากับตัวน้องขนาดยางที่ใช้นะคะ 22550 R17 และคันนี้ได้ยางใหม่ปี 2024 ด้วยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของกระจกมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวในตัวและมีในส่วนของกล้องนะคะ 360 องศานะคะ มองในรอบคันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้มือจับเป็นในส่วนของโครเมียมตัดกับสีขาวของตัวรถเลยนะคะเดี๋ยวดูในส่วนของรอบๆเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ Accord นะคะสัญลักษณ์นะคะไฟท้ายแบบ LED นะคะสวยๆแบบนี้เลยโลโก้นะคะ Honda ชัดเจนนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้กันนะคะ อันดับแรกลูกค้ามองตรงนี้ก่อนเลยค่ะคันนี้รับประกันว่าไม่มีในส่วนของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอันนี้เป็นมาร์คเดิมจากโรงงานเลยนะคะ จะสังเกตเห็นนะคันนี้สามารถเก็บถุงก๊อฟมากถึง4ถุงเลยนะคะอะไหล่ด้านใต้มีมาอยู่ครบนะคะคันนี้จะสังเกตว่าไม่มีการใช้งานหนักเลยนะคะนี่นะอะไหล่นะคะ ในส่วนของเครื่องมือนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่ด้านใต้ก็เป็นยางอะไหล่ติดมากับตัวน้องเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะรับประกันได้เลยว่าคันนี้สวยจริง เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของ ภายในกันบ้างนะคะ คันนี้ ภายในนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะเบาะแน่นๆแบบนี้เลยนะคะสังเกตได้ว่าไม่เคยมีการใช้งานแม้แต่จุดเดียวหรือไม่มีการใช้งานแบบหนักเลยนะคะแอร์นะคะสามารถปรับแบบเย็นฉ่ำเลยและมีในส่วนของนะคะพรมนะคะในเรื่องของความสะอาดคันนี้ถือว่าใครได้ไปคุ้มค่ามากนะคะเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่เลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี่ค่ะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่เอี่ยมเลยนะคะใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าและที่สำคัญคันนี้เลขไมล์แตะถนนไปแค่ 33,000 กว่ากิโลเท่านั้นได้ความบันเทิงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะสำหรับคันนี้แอร์ปรับออโต้เลยเกียร์ออโต้นะคะขับขี่ง่ายสบายนะคะมีในช่องของการ เก็บนะคะวางแก้วน้ำที่พักแขนให้นะคะถือว่าคันนี้ตอบโจทย์หลายๆท่านหลายๆคนเดี๋ยวซูจะพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ ห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะสำหรับคันนี้ สังเกตได้เลยค่ะ คันนี้ไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสังเกตได้จากพรมที่ติดมากับตัวน้องนะคะ ถ้ามีการใช้งานหนักนะคะคันนี้พรมจะย้อยจะย้วย ลงมานะคะ แล้วก็ในส่วนของน็อตนะคะ นะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ แม้แต่จุดเดียวนะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านทำความสะอาดสะอาดสะอ้านมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะ ที่ใส่น้ำฝนนะคะพี่ถ้าเป็นรถเก่าที่ใช้งานหนักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนออกเหลืองๆนะคะ แต่อันนี้ขาวนวลเลยนะคะ ถือว่าใช้งานไม่หนักนะคะสำหรับคันนี้ นะ สนใจคันนี้นะคะ วันนี้จัดนะคะโปรโมชั่น ราคาพิเศษให้ พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ Honda Accord 1.5 EL Turbo ปี 2019 กับราคา 855,000 ผ่อนเริ่มต้น 15,000 เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ในส่วนของ Honda Accord 1.5 EL Turbo ปี 2015 และที่สำคัญคันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ใช้เงินจองจัดไฟแนนซ์เพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น ถ้าคิดว่าลูกค้าเครดิตดีเรานะคะ ขอในเรื่องของเอกสารส่งมาให้ แล้วเราจะนำรถนะคะพี่ ไปให้พี่ๆได้รับชมถึงที่บ้านเลยนะคะ จะได้ดูในเรื่องของสภาพรถสวยๆด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทดลองขับนะคะ ในส่วนนี้นะคะ แต่ระยะทางขอไม่เกิน 300 กิโลไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ สนใจคันนี้อย่าลืมนะคะทักหาสูตรได้เลยนะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ